พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง YouTube แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวครับ วันนี้ก็อดรนทนไม่ไหวนะครับก็ต้องทำคลิป ซึ่งเห็นแล้วมันชอกช้ำระกำใจ จริงๆนะครับไม่คิดว่าจะถึงวันนี้เร็วขนาดนี้ พรรคเพื่อไทย หางอกครับ ผมก็เข้าใจว่าการเป็นนักการเมืองแล้วมันจำมันสามารถพูดจาตบัดสัตว์ได้ ใช่ไหม คือพูดอะไรก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อใช่ไหม หมอชลน่านเคยประกาศไว้ว่าถ้าเกิดว่า ไปรวมกับพรรคพลังประชารัฐ จะประกาศลาออก พรุ่งนี้มึงควรจะลาออกได้แล้วนะหมอชลน่าน ไปเปิดคลิปดูนะตอนหาเสียง คุณเศรษฐาก็เหมือนกัน ประกาศเช่นกันว่าจะไม่รวมกับพรรคพลังประชารัฐไม่รวมกับรวมไทยสร้างชาติ แล้วตอนคุณชูวิทย์ไปถามก็บอกว่าไม่เอากัญชาเสรี คุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งก็มาบอกว่า มีข่าวจากฝ่ายตรงข้าม โจมตีว่าพรรคเพื่อไทยจะไปรวมกับพลังประชารัฐมีดีลลับ ไปต่อว่านักข่าว ไปต่อว่าไม่ใช่ต่อว่านักข่าวไปต่อว่าว่ามีดีลลับมีฝ่ายตรงข้าม ที่ออกข่าวปล่อยข่าวอย่างนี้ ผมอยากให้ออกมาอธิบายนะครับหมอชลน่านคุณเศรษฐาและคุณอุ๊งอิ๊ง ออกมาอธิบายหน่อยการที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี การที่จะเป็นรัฐมนตรี พูดจาอย่างนี้ก็ได้หรือ และการที่ไปรวมกับพรรคที่มาจากเผด็จการ พรรคที่ หนุนเผด็จการ อย่างเช่นพรรคพลังประชารัฐ อ่ะ แล้ว ทำไมก็รวมกันได้ พลังประชารัฐไม่ว่ารวมไทยสร้างชาติด้วย วันนี้ก็คุยกันแล้วก็ตอบอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งบอกไม่ได้มีอะไรไม่เลยโถ่เอ้ยมึงหมอชลน่านมึงอย่าพูดเลยดีกว่าวะ พูดไปแล้วเหม็นขี้ฟันวะ คือมึงพูดอะไรไปก็ไม่มีใครเชื่อถือหรอก มันเป็นกระบวนการเดียวกันหมดเลยนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับตอนแรกผมก็ด่าคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ผมก็ด่าคุณจตุพรพรหมพันธ์ ว่าเอาอะไรมาพูดวะ นะ ผมก็ด่าคุณสนธิลิ้มทองกุล ปรากฏว่ามันเป็นเหมือนที่พวกเขาพูด เป๊ะเลย ไปด่า คุณศิระเจนจาคะว่าถ้าเกิดพิธาได้เป็นนายกให้มาตัดคอเขาไปด่า เต้สสเต้ ที่มาด่ามาออกมาว่าพิธาไม่มีทางได้เป็นนายก โอ้โหผมต้องขอถอนคำพูดเลย ทีเดียว นะครับผมเพิ่งพูดไปในคลิปที่แล้วว่าถ้าเกิดพรรค เพื่อไทยนะไปรวมกับไอ้พวกนี้นะถือว่าเป็นพรรคที่ เร็วมากๆแต่ปรากฏว่ายังไม่ทัน หมดวันเลยเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆ โอ้ ไม่รู้ผีหาซาตานตนใดดลบันดาลให้เป็นอย่างนี้ ไม่เห็นหัวประชาชนเหรอ ผมว่าคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยสิบกว่าล้านคนน่ะ หลายคนก็ไม่พอใจเชื่อผมดิ อยากจะกระเหียนกระหือกระรือที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่จะเป็นรัฐบาล โดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น แล้วก็มาอ้างว่าประชาชนต้องการรัฐบาล รัฐบาลเฮงซวยแบบนี้ไม่มีใครเขาต้องการหรอก ผมถามหน่อยให้มาเป็นรัฐบาลเนี่ยถามหน่อยจะบริหารประเทศได้ไหม จะมีปัญญาทำอะไรได้ไหม เผลอๆนะพวกเราต้องคิดถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะ อาจจะบริหารประเทศดีกว่า เศรษฐาก็ได้ จริงๆอย่างพลเอกประยุทธ์เขาไม่ตบัดสัตว์นะเขาคำไหนเขานั้นเขาพูดแบบไหนแบบนั้นนะ จริง ตอนนี้กระแสมันจะตีกลับมาแล้ว จริงๆ ตอนนี้ก็เห็นภาพแล้วครับว่าพรรคก้าวไกลจะเป็น ฝ่ายค้านนะแล้วก็เป็นประธานฝ่ายค้าน ประธานผู้นำฝ่ายค้านจะมีประชาธิปัตย์รวมอยู่ด้วย ไทยสร้างไทยนะครับ ถึงคุณหญิงสุดารัตน์จะไม่ไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยก็ถีบหัวส่งอยู่แล้วเพราะพรรคเพื่อไทยที่เกลียดพรรคไทยสร้างไทย เกลียดมากๆอยู่แล้ว เกลียดคุณหญิงสุดารัตน์อยู่แล้ว ก็คงจะมีสามพรรคเนี่ยที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็มีพรรคเป็นธรรมอีกหนึ่งพรรค ที่จะมาอยู่ด้วยกันเป็นฝ่ายค้านและจะเป็นฝ่ายค้านที่เข้มแข็งมากๆทำอย่างไรก็ตามนะครับให้พิ สิทธาได้เป็นสส ก็เดี๋ยวก็ลาออกกันไป เป็นสสกันคนละสัก สัปดาห์หนึ่ง ใช่ไหมก็มาจะไปถึงอันดับของคุณสิทธา สนุกแน่ให้มาอยู่ฝ่ายค้านเอาจริงๆนะ แล้วพรรคเป็นธรรมก็ยุบ ยุบพรรคทำแบบไอ้ อะไรนะ โอวาทคำสอนพระพุทธเจ้าอ่ะ ไอ้ไพบูลย์นิติตะวันน่ะยุบพรรคตัวเองแล้วก็มารวม กับ พลังประชารัฐเป็นธรรมก็ยุบพรรคตัวเองแล้วก็มารวมกับพรรคก้าวไกล นะ แล้วก็อย่าไปเป็นกรรมการบริหารพรรคโดยเด็ดขาด เพราะไอ้สสพรรคเป็นธรรมเนี่ย มันจะเป็นหัวหน้าพรรค ถ้าพรรคก้าวไกลโดนยุบนะ และถ้าพรรคอื่นที่เกิดขึ้น พรรคใหม่ของพรรคก้าวไกล จริง ผมอยากจะถามหน่อยว่า อยากจะถาม หมอชลน่านอยากจะถามกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย อยากจะถามคุณอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย และอยากจะถามอีกหลายๆคนหลายๆพรรค ว่าทั่วพวกมึงเนี่ยนะ เจอแบบพรรคก้าวไกลนะ มึงเป็นสสได้คนเยอะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยนะ แล้วมึงโดนหักหลังอย่างนี้ ตั้งแต่ไม่ยอมให้พรรคก้าวไกลเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้ว เอาอาจารย์วันนอมา หลายคนก็บอกว่าพรรค ประชาชาตินั้น เป็น พรรคสาขาของพรรคเพื่อไทย ผมก็ต่อต้าน ผมก็เถียง ปรากฏว่ามาถึงตรงนี้ถึงบางอ้อเลย จริงๆ เพราะว่าการที่ มติในวันที่สิบเก้าที่ผ่านมา อาจารย์วันนอให้โหวต รู้อยู่แล้วว่าถ้ามีโหวตเมื่อไหร่ พรรคก้าวไกลแพ้แน่นอน ก็ปล่อยให้โหวต อ่ะมันเหมือนกับทฤษฎีสมคบคิดกันเลย ทีเดียว ถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยไปรวมกับไอ้พรรคพวกนี้แล้วนะได้เสียงยังน้อยกว่า ของเดิมนะผมจะบอกให้มันได้สองร้อยกว่าเสียงเองละ ใช่ไหมเพราะประชาธิปัตย์มาอยู่ทางนี้ประชาธิปัตย์เขาไม่เอากับเพื่อไทยหรอก อ่ะจริงๆ ก็มาอยู่ทางนี้ มันก็จะเหลือแค่สองร้อยกว่า สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ปรากฏว่าถ้าเป็นทฤษฎีสมคบคิดจริงๆสวเขาจะมาเลือกพรรคเพื่อไทย มาเลือกให้ คุณเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรีอาจจะมีดีลลับ มีกล้วยเก้ยอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ พอพรรคก้าวไกลแม่งไม่มีกล้วยอ่ะมันไม่มีสวนกล้วยไง พรรคก้าวไกลแม่งดิบๆไงซื้อเสียงแม่งก็ไม่ได้ซื้อไง นึกออกปะ มันไม่มีกล้วยจะแจกไง คอยดูถ้าเกิดสวแม่งยกมือให้เศรษฐา ผมก็จะต้องคาดหวังว่าแม่งแดกกล้วยหรือเปล่า แล้วออกไป นั่นแหละครับ ก็เลยอดรนทนไม่ไหวต้องมาพูด ในครั้งนี้ จริง มัน มันไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่ถูกจริงๆทำให้เราคิดว่าในอดีตที่ผ่านมา กลุ่มคนเสื้อแดงทั้งหลายแหละ ไอ้พวกควายแดงทั้งหลายแหละ ที่ตอนนี้แม่งก็ติดคุกติดตารางกันอยู่ บางคนก็หนีไปไปอยู่ต่างประเทศ ไม่มีจะแดกกันไปขับแท็กซี่มั่ง ไปทำอะไรบ้าง อดอดอดอยากปากแห้งไอ้พวกนี้ต่อสู้เพื่อพรรค เพื่อไทยต่อสู้เพื่อ ต่อต้านเผด็จการ แล้วเป็นยังไง วันนี้เป็นการไขปริศนาทั้งหมดแล้ว สิ่งที่ จำลองศรีเมือง เขาคิด สิ่งที่สนธิลิ้มทองกุลเขาคิดสิ่งที่กำนันสุเทพเขาคิด สิ่งที่พวกกปปสเขาคิด มันทำให้ผมคล้อยตามนะ จริง จริงๆทำให้ผมแบบ แม่งยิ่งกว่าคนอกหักอีกจะบอกให้ จริงๆ ยิ่งกว่าอีก ยังไงก็ตามนะครับก็ยังให้กำลังใจ ไม่ต้องเป็นส้นตีนส้นมืออะไรหรอก คุณพิธาแม่งก็เหนือกว่านายกรัฐมนตรีคนที่จะเกิดขึ้น เป็นคนที่สามสิบ คุณพิธาแม่งจะดังกว่าไอ้คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีแบบแม่งไม่สง่างาม เป็นนาย เป็นนายกรัฐมนตรีแบบกระเฮี้ยนกระหือรือ ต้องการที่จะมีอำนาจ จริงเป็นที่น่าเศร้า จริง ต่อไปนี้นะครับเสื้อแดง ควายแดงทั้งหลาย จะต้องจับมือกับกปปส จะต้องจับมือกับติ่งส้มด้อมส้ม แล้วก็ กระชากไอ้รัฐบาล กระชากไอ้รัฐบาลที่จะเกิดขึ้นกระชากไอ้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ลงมา ทำเหมือนพลเอกสุจินดาคาประยุทธ์ เอาอย่างนั้น จะบอกฮะ นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่พระราชวังจันทร์ ถิ่นกำเนิดสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระเอกาทศรสและพระสุพรรณกัลยา นะ ก็เลยอยากจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับ มาซื้อน้ำหอมผมหน่อยครับน้ำหอมสายมูเตรูยี่ห้อมนตาครับราคาห้าร้อยเก้าสิบบาท รวมค่าส่งด้วยสำหรับพระพุทธิราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคก็ยังมี ให้บูชาอยู่ นะครับติดต่อกับผมโดยตรงนะครับ Facebook ก็ดรกิจพลเดชสาย inbox เข้ามา ไอ ดี ไลน์ ใน Facebook ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์เดียวกันนะครับ เลขจะขึ้นหน้าจอ แล้วถ้าจะสนับสนุนผมนะครับไปสู้คดีในวันที่แปดสิงหาคมก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีจะขึ้นหน้าจอ เช่นกันท่านดูใน Facebook นะครับก็เข้าไปดูใน YouTube ด้วยดู YouTube รู้กดติดตามด้วยกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยจะเป็นคุณอย่างยิ่งเลยจริงๆนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ยกเว้น เศรษฐายกเว้นอุงอิงยกเว้นหมอชลน่าน สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้าน